หมวดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหมวดนะคะที่เป็นรูปหัวใจตรงนี้นะคะ หมวดนี้จะเป็นหมวดที่ เอาไว้เก็บบันทึกลายเย็บค่ะ ก็คือเวลาที่เรานะคะมีการตั้งค่าปรับตั้งค่าของลายนั้นๆไว้ ไม่ว่าจะเป็นปรับตั้งค่าความถี่ห่าง ปรับตั้งค่าความกว้างแคบไว้แล้วเนี่ยแล้วเวลาที่เราอะค่ะอยากจะกลับมาเย็บ ลายเนี้ยแล้วปรับแล้ว เราได้ปรับความถี่ห่างกว้างแคบที่เราชอบไปแล้ว แต่เราไม่อยากจะต้องมานั่งปรับใหม่ทุกๆรอบเวลาที่เราจะเย็บอะค่ะ เราสามารถปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเก็บบันทึกไว้ในตัวเครื่องได้เลย แปลว่าเวลาที่เราเย็บเสร็จ ถ้าเราเก็บบันทึกไว้แล้วอะค่ะ เราปิดเครื่องไปแล้วเนี่ย เราสามารถเปิดเครื่องจักรมาใหม่เนี่ย เราก็สามารถเข้าไปเลือกลายเนี้ยที่เราปรับ ขนาดที่เราต้องการไว้ได้อะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่เลย วิธีการใช้งานไม่ยากค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ก็คือถ้าสมมุติชนจะเก็บลาย applique ตัวนี้ค่ะ ที่ชนได้แบบปรับความถี่ห่าง ปรับความกว้างแคบไว้แล้วว่าชนเย็บลายเนี้ย ความถี่ห่าง ความกว้างแคบเนี้ยบ่อยๆ ชนจะเก็บมาค่ะ ชนก็เข้าไปตรงรูปหัวใจหนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นแฟ้มใช่ไหมคะ เราจะมีแฟ้มให้เลือก 3 รูปแบบนะคะ แฟ้มแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวแฟ้มอะค่ะกดเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นแฟ้มเอาไว้เปิด เวลาที่เราจะ เลือกลายเย็บอะค่ะที่เราเก็บไว้แล้ว แต่ถ้าเป็นแฟ้มที่2แฟ้มนี้นะคะที่เป็นลูกศรชี้ลงนะคะ แฟ้มนี้จะเป็นแฟ้มอะค่ะ เก็บบันทึกลาย เห็นไหมคะกรอบสีเหลืองตรงเนี้ยเขาจะเห็นเลยค่ะว่านี่คือลายที่เราได้ทำการเลือกไว้ แล้วก็ ปรับความถี่ห่างกว้างแคบไว้แล้วเนี่ยเราต้องการเก็บลายเมื่อกี้ค่ะ เราก็กดเครื่องหมายถูกได้เลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูนะถ้าจนไปในหมวดอื่นบ้าง สมมุติจนเลือกลายนี้ไปแล้ว แล้วจนจะเลือกลายเมื่อกี้ค่ะ ที่เป็นลาย applique เนี่ยจนกดก็ไปตรงรูปหัวใจ เห็นไหมคะ แล้วก็กดแฟ้มด้านบนสุดค่ะหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะเขาจะมีให้เราเลือก2อัน อันแรกเนี่ยคือลายที่ชนเก็บไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนลายเนี้ยค่ะคือลายที่ชนเพิ่งเก็บไว้เมื่อกี้ เราก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ลายที่เราบันทึกไว้เนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เราก็สามารถเย็บต่อได้เลยค่ะ ดูนะคะต่อไปเลยก็คือถ้าเราจะลบอย่างสมมุติอะค่ะ ชนไม่ได้เย็บลายนี้แล้วอะจนจะลบลายที่เก็บไว้อะค่ะ ออก ให้เราเลือกนะคะ อย่างชนจะลบลายนี้กดหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ ตอนนี้ลายก็จะเหลือแค่ลายเดียว ถ้าเราไม่ลบลายนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็กดไปที่รูปหัวใจ เห็นไหมคะว่าจะกลับมาหน้าหลักได้เลย ในหมวดของตัว หมวดที่3เนี้ยค่ะ จะเป็นหมวดของการปรับตั้งค่าลาย ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่า หรือว่าจะเป็นหมวด การเลือกลายเนี่ย จะบอกว่ารุ่น B79 เลือกลายง่ายมาก ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าวิธีการเลือกลายเนี่ยใช้ปลายปากกาแตะลงไปปุ๊บเนี่ยหน้าจอสัมผัสไวมาก แล้วก็ลายอะค่ะแบ่งเป็นหมวดหมู่เข้าใจง่าย หมวดที่1เห็นไหมคะที่ชนได้สอนไปเมื่อกี้คือลาย basic ลายพื้นฐาน หมวดที่ 2 คือลายตกแต่ง หมวดที่3นะคะจะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษ หมวดที่ 4 ก็จะเป็นหมวดลังดุม หมวดที่5นะคะก็จะเป็นหมวดงาน quilting หมวดที่ 6 ก็จะเป็นหมวดที่เราได้เก็บบันทึก ลายที่เราได้เย็บบ่อยๆ และก็ปรับตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว จะบอกเลยค่ะหน้าจอในหมวดที่ 3 ตรงเนี้ย เห็นไหมคะทั้งหมดเลยเนี่ยเลือกไม่ยากใช้งานไม่ยาก อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะคะ ลองใช้ปากกาเนาะลองเลื่อนไปเลื่อนมาดูลายนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าลายเย็บของรุ่น B79 เยอะมากๆ แล้วก็ลายสวยๆทั้งนั้นเลย อย่าลืมนะคะ ลองเข้ามาเล่นในหมวดที่ 3 แล้วลองเลือกลายแล้วลองเย็บดูนะคะ